สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง Easy Teach นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการบีบอัดไฟล์ หรือ zip ไฟล์ นะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับผม โดยวันนี้ผมจะมาสอนวิธีบีบอัดไฟล์แบบธรรมดาทั่วไป และวิธีบีบอัดไฟล์แบบเข้ารหัสผ่านอ่า ไม่พูดมากนะครับ งั้นเราเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะครับผมก็จะมีโฟลเดอร์ โฟลเดอร์งาน โฟลเดอร์รูป หรือโฟลเดอร์อะไรก็ได้ที่เราต้องการบีบอัด นะครับ อันดับแรกผมก็ ถ้าบีบอัดธรรมดานะครับ ก็คลิกขวาตรงโฟลเดอร์นั้นเลย นะครับ แล้วเราก็ เลือกตรง เพิ่มเข้า รูปผมเอง อันนี้คือวิธีบีบอัดไฟล์ธรรมดานะครับ โปรแกรมที่ใช้ก็จะเป็นโปรแกรม WinRAR นะครับ หรือ WinRAR นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยคือการบีบอัดไฟล์แบบธรรมดา อันนี้คือการบีบอัดไฟล์ ต่อไปจะเป็นการบีบอัดไฟล์แบบใส่รหัสผ่าน หรือบีบอัดไฟล์แบบ ล็อกรหัสผ่านนะครับ ผมก็คลิกตรงโฟลเดอร์เหมือนเหมือนเดิมครับ แล้วก็เลือกตรงเพิ่มเข้าเอกสารนะครับ พอมาหน้านี้ปุ๊บ มันก็จะมีตรงนี้นะครับ ตั้งรหัสผ่าน เราก็กดตั้งรหัสผ่านเลย ถ้าเราอ่ะผมจะลองตั้งว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราก็กดตกลง กดโอเค ตัวนี้ก็จะเป็นการบีบอัดไฟล์แบบใส่รหัสผ่าน งั้นเราลองไปเปิดดูกัน ถ้าเราคลิกเข้ามามันก็จะคลิกเข้าไปได้นะครับ แต่ถ้าเราพอจะเปิดเข้าไปดูรูปเนี่ย มันจะไม่ให้ดู มันจะกันไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็ใส่รหัส มันก็จะดูได้ กับอีกวิธีหนึ่ง ถ้าคนอื่นต้องการจะแตกไฟล์ หรือเราต้องการจะแตกไฟล์ มันก็จะถามหารหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยครับ ก็เอาไปใช้เป็น ไฟล์สำหรับบีบอัดที่เป็นความลับ หรือเราไม่ต้องการให้คนอื่นทราบนะครับผม ง่ายๆครับ วิธีการบีบอัดไฟล์แบบเข้ารหัสและแบบปกติด้วยโปรแกรม WinRAR นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ